นี่ออกแล้วออกมาแล้วโอ้โหนี่คามือเลยนะครับอุ้ย โอ้โห
เฮ้ยเกือบหลุดนะครับตัวนี้
ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวเดิมหน่อยนะครับ ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมก็วันนี้ผมเอฟเบต้แล้วนะครับวันนี้ผมก็มาสำรวจแหล่งจับปลากัดนะครับเป็นแหล่งปลาสองน้ำนะครับนี่มากับทีมงานนะครับแล้วก็พี่โอเล่TV นะครับผม
สวัสดีครับ
ครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับจะได้ตัวไหมนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันก่อนเลยนะครับผม ครับ
มีคนมาช้อนเยอะไหม
สำหรับแหล่งนี้นะครับก็เป็นแหล่งป่าจากนะครับผมเป็นแหล่งปลาสองน้ำนะครับปลาที่อาศัยอยู่ก็จะอยู่ตามใต้เป็น กอในกอในช่องอะไรแบบนี้นะครับเหมือนกับปลาหมาชัยเลยนะครับ ก็จะอาศัยแอบตามร่องแบบนี้นะครับเพื่อความปลอดภัยของเขานะครับ เดี๋ยวเรามาหากันเลยครับผม สำหรับตรงนี้นะครับก็เจอหนึ่งบอร์ดแล้วนะครับ ก็ เห็นไหมครับ ก็เดี๋ยวเราจะใช้วิธีการจับโดยการที่ว่า เราจะเอามือนะครับสอดเข้าไปที่ ช่องด้านบนตรงนี้นะครับโดยเราต้องสังเกตนะครับทางออกของเขานะครับ ทางออกของเขาเหมือนวอร์ดนี้นะครับมีทางออกทางเดียวนะครับผมก็คือทางด้านหน้านี้นะครับโดยเราจะใช้มือนะครับล้วงเข้าไปด้านในนะครับ แล้วก็อีกมือนึงนะครับดักทางออกนะครับเพื่อปลามันจะได้วิ่งออกมาทางนี้นะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันก่อนนะครับ เดี๋ยวมาจับกันเลยนะ มันต้อง
มีวอร์ดนะครับ
ใช่ครับ ปอนมาง้างไอ้ต้นนี้หน่อย
เอาค่อนข้างลำบากเลย
ใช่ครับมันเป็นร่องลึกนะครับ
ร่องแคบๆนะครับตรงนี้
เดี๋ยวให้น้องผมมาง้างให้นะครับ
พยายามเอาปลาออกมานะครับเพื่อนๆ
โอ้ยนี่ว่ายออกมาแล้วครับ เดี๋ยว เข้าไปในตะกร้าแล้วผม อ๋อนี่มาแล้วนะครับ
นี่ครับได้แล้วครับ ตัวไม่ใหญ่มากนะครับตัวนี้ ดูกันชัดๆนะครับ หูวงหางแดงมากครับ นะครับ เดี๋ยวเก็บใส่ถุงก่อนนะครับตัวนี้
ตัวนี้สวยเลยนะครับผม
วงหางสวยมากครับ
ครับเดี๋ยวใส่ถุง
โอเคก็นี่ครับปลาที่เราได้วันนี้นะครับ ก็มันย้อนแสงนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยกลับไปดูที่บ้านอีกรอบนึงนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าตัวนี้วงหางสวยมากครับ
ครับก็เดี๋ยวไปตามหาวอร์ดอื่นๆเพิ่มเติมกันนะครับสำหรับตรงนี้ก็มีวอร์ดเยอะนะครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ
โอเคนี่ครับเพื่อนๆ ก็ตอนนี้เราเจอวอร์ดอีกแล้วนะครับ นะครับ อยู่ในโพรงนะครับ ก็มันค่อนข้างมืดนะครับ
เดี๋ยวเราก็จะทำการล้วงแบบเดิมนะครับซึ่งมันเอาออกยากค่อนข้างยากนะครับผมเพราะว่าตรงกอต้นจากนี่มันแข็งนะครับช่วยกันง้างออกนะครับปลาก็จะแอบอยู่ด้านในครับ
โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับเดี๋ยวพี่มาให้
นี่ออกแล้วออกแล้วโอ้โหนี่คามือเลยนะครับอุ้ย
หุ
โอ้โห
ยเกือบหลุดนะครับตัวนี้
ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวเดิมหน่อยนะครับ แต่พูดถึงเรื่องสีสันนะครับโอ้โหวงแดงครบเครื่องไม่แพ้กันเลยนะครับ สำหรับปลาแหล่งนี้นะครับเดี๋ยวผมจับให้ชมกันนะครับ
นี่ครับสีเข้มนะครับ
โอ้โห สุดยอดมากครับปลาแหล่งนี้ สีสันเข้มไม่แพ้แบบปลาแหล่งอื่นๆเลยนะครับ
เก็บใส่ถุงก่อนดีกว่าเดี๋ยวโดน
<laughs> ใช่ครับ
ตอนนี้ได้มา2ตัวแล้วนะครับ
ครับก็ตัวที่สองนี้นะครับก็ตัวใหญ่กว่าตัวแรกหน่อยนะครับ แต่หมายพวกเครื่องอะไรก็ สวยงามไม่แพ้กันเลยนะครับถึงจะตัวใหญ่ตัวเล็กก็แหล่งนี้ก็ถือว่าปลาสวยกันเลยทีเดียวนะครับผม เดี๋ยวเราไปหาวอร์ดอื่นๆกันต่อเลยนะครับผม ว่าจะมีไหมนะครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันต่อครับ
บอลเทียม พี่โอเล่เจอแล้ว
เจออีกแล้วนะครับ
เจอแล้วนะครับอยู่ด้านในนี้เลยนะ
โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันครับ
โอ้โหวอร์ดใหญ่นะตรงกลางนี้นะ
โอเคก็นี่ครับวอร์ดอยู่ ในต้นจากนะครับ นะครับวอร์ด
ก็
นี่ครับ
มันนะครับ
ครับวอร์ด
วอร์ดมันนะครับก็เดี๋ยวทางในวอร์ดนี้นะครับทางหนีที่ไล่มันค่อนข้างจะเยอะนะครับซึ่งผมไม่รู้นะครับว่าตอนนี้มันยังจะอยู่ไหมนะครับก็เดี๋ยวเราต้องลุ้นกันนะครับว่าวอร์ดนี้จะมีตัวไหมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะจับกับ มืออีกครั้งนะครับแต่รอบนี้ หาตะกร้ามาช่วยดีกว่าเพราะว่ามันจะหนีได้นะครับ
โอเคเดี๋ยวมาดูกันครับ
ดักด้านหน้าก่อน ขั้นแรกต้องดัก
นะครับล้วงไปแล้วครับ มีตัวไหม
มีครับ อ๋อนี่เมื่อกี้ติดมาบนมือเลยนะครับ
ยังไม่ได้นะครับ
อ๋อนี่ไงครับตัวเล็กนะ
โดดออกมาแล้วครับ
โอ้โหตัวเล็กมากนะครับตัวผู้ตัวนี้นะครับ
แต่ว่าสีเข้มอยู่นะ
เข้มมากครับแต่ตัวเล็กนะครับ สำหรับตัวนี้วงหางเกลี้ยงเลยนะครับวงหางดูแบบแดงเกลี้ยงเลยนะครับแต่ผิวมันดูแบบดำมืดๆเลยนะครับ ดำเข้มนะครับ ถึงจะตัวเล็กแต่สีจัดมาก
เดี๋ยวดูชัดๆ
โอ้โหดำไม่ดำนะครับ
สีเข้มครับ
ชมจากคลิปกันเราเลยนะครับดำไม่ดำดำปิดปีเลยนะ
โอเคก็ได้มา3ตัวแล้วเนาะ
โอ้ 3 ตัวแล้วนะครับสำหรับปลาวอดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะตามหากันเรื่อยๆอีกนะครับ นี่นะครับวอด อีกวอดหนึ่งนะครับที่อยู่ด้านในนะครับ โห วอดใหญ่มากเลยนะครับ นึกว่าปลากิมนะครับแต่ปลากัดนะครับไม่ใช่ปลากระดีปลากิมแต่อย่างใดนะครับ วอดใหญ่จริงๆนะครับวอดนี้ คาดว่าตัวผู้ก็น่าจะสมบูรณ์นะครับตัวน่าจะใหญ่แน่นอนสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปชมนะครับนี่นะครับก็ชัดเจนเลยนะครับว่า มันใหญ่นะครับ ตรงนี้ค่อนข้างลำบากนะครับก็ดูบริเวณพื้นที่โดยรอบตรงข้างๆนี้นะครับผมจับยากมากนะครับเป็นทางออกทางเดียวของปลาวอดนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะใช้มือในการล้วงเข้าไปจับนะครับวอดนี้เราจะไม่ได้ใช้ตะกร้านะครับเราต้องมาลุ้นกันอีกเหมือนอีกครั้งนะครับว่าวอดนี้จะได้ไม่ได้นะครับ เริ่มกันเลยครับ อยู่แล้วนะครับ
ได้แล้วนะครับ
อยู่ในมือผมนะครับ อีกตัวหนึ่งไม่มั่นใจนะตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ
ได้มาแล้วนะครับเพื่อนๆ
โอเคครับ มาดูกันเลย ตัวผู้นะครับตัวนี้ ดำสีดำเข้มเหมือนเดิมเลยนะครับ
ก็ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับมันย้อนแสง
ใช่ครับมันย้อนแสง
นะครับ
ขอโทษด้วยนะครับย้อนแสง
ว่าสีเข้มนะครับแหล่งนี้
ตัวนี้สีเข้มเหมือนเดิมนะครับแหล่งนี้ เข้มๆกันเลยนะครับแก้มก็แก้มตัดนะครับ สวยงามมากนะครับเกล็ดฝังจมนะครับส่วนมากพวกนี้จะเป็นลูกผสมนะครับเกิดจากการที่คนนำปลาหม้อมาปล่อยนะครับจากแหล่งนี้แล้วผสมกันกับปลากัดป่านะครับ ทำให้เชื้อมันเชื้อสูงครับ หรือเรียกอย่างว่าแบบ มีเลือดฝังด้านในครับ ก็สำหรับแหล่งนี้นะครับใครที่อยากจะเลี้ยงแบบสวยงามก็สามารถนำไปต่อยอดพัฒนาได้นะครับใครที่จะนำไปกัดก็ผมไม่แนะนำนะครับเพราะส่วนมากที่เขานำมาปล่อยนะครับก็จะเป็นปลาที่ว่า แพ้แล้วนะครับนำมาปล่อยผสมกันอาจจะกัดไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็เดี๋ยวขอเก็บใส่ถุงกันก่อนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ
ว่า ได้กี่ตัวแล้ว4
4นะครับตอนนี้ นี่นะครับ ก็เป็น ปลากัดป่าที่เราช้อนวันนี้นะครับ4ตัวนะครับ4วอร์ดกันเลยนะครับ ก็ตัวสุดท้ายเมื่อกี้ใช้วอร์ดจับไปนะใช้มือจับในวอร์ดนะครับ ก็เดี๋ยวด้านในผมสังเกตเห็นแล้วนะครับ ว่ามีอีก1วอร์ดนะครับ เดี๋ยวด้านในเราก็จะใช้มือนะครับ ในการเข้าไปจับเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไปชมกัน
ครับอยู่ด้านในลึกๆตรงนู้นนะครับ
ด้านในลึกๆนะครับ ตรงนี้เดี๋ยว
เจอไหม
หมวดนี้รู้สึกว่าปลามันจะไหวตัว ก็สำหรับวันนี้ ไม่ได้ตัวนะจะมี วอร์ดทุกวอร์ดก็จริงนะครับ แต่คือเราไม่ใช่เปอร์เซ็นต์จะได้ตัว 100% เสมอไป บางตัวมันก็หนีทันนะครับ สัญชาตญาณของปลากัดป่าคือจะระแวงต่อแบบผู้มาบุกรุกนะครับก็วอร์ดนี้ไม่ได้เดี๋ยวเราก็จะไปตามหาวอร์ดอื่นเรื่อยๆกันเลยครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันต่อไปนะครับผมว่าจะได้ครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการช้อนปลากัดนะครับ ก็ได้กันมาพอสมควรครับเพียวเล่ก็ได้ปลาตัวผู้ตัวเมียครับ ตัวผู้ก็มีนะครับ ตัวเมียก็มีวันนี้ได้เป็นตัวเมียสีน้ำเงินด้วยนะครับเพียวเล่น้องนี้ก็ได้ปลาวิเศษหน่อยนะปลาอะไรครับ
ปกติครับ
อ๋อปลากระดี นี่ของเพื่อนผมนะครับ ก็ได้เป็นตัวผู้นะครับ ก็จับรวมๆกันครับ ตัวผู้ปลาหวอทางนั้นครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ผมด้วยนะครับ แล้วก็ไปติดตามพี่โอเล่นะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ช่องพี่โอเล่นะครับ ก็เดี๋ยว EP หน้านะครับ ผมจะไปบุกที่ไหนไปจับกับใครนะครับ เดี๋ยวเราต้องติดตามกันอีกทีนึงนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ